ไม่ทราบว่าวันนี้ที่ไหนคะคุณสองพล
อัดให้ตาแตกเลยค่ะเช้านี้ที่เพชรบูรณ์
อะไรคะ <laughs> มันน้อยไป เราอยากรู้ว่าที่นี่หนาวมากแค่ไหนไม่ทราบว่าคุณจะพิสูจน์กันได้อย่างไรคะ
หนึ่งองศา
คุณคะ อย่างนี้สิคะ ไหนลุงแฮกลุงแฮกพ่นดิ อะ
หนาวปากก็หมูเว้ย
แล้วแฮกแล้วแฮกดูก่อน
ไหนคะคุณนนท์เอาเฮ้ยได้ป่ะ
ไอ้นาย
โอ้โห นี่มันขนาดนี้เลยเหรอคะคุณนนท์
เปล่าใครฉันทำเอา
อ๋อเหรอคะ
ไอ้นายบอกว่า
ช่วยยืนยันความหนาวของจังหวัดเพชรบูรณ์หน่อยค่ะ
วันออกเยอะ
ไม่เห็นเลยลูก อ่ะข้างๆที่ข้างๆดิ เดี๋ยวมันต้องได้มุมเว้ย
โอ้ยตาย
<laughs> ใจแผ่วดิ
ควันว่ะ
ช่วยยืนยันความหนาวหน่อยค่ะเดี๋ยวทางนี้อาจจะจัดที่มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาทำ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นยังไม่เห็นเอาใหม่ก่อนดิ
โอ้
หันข้างก่อนดิหันข้างก่อนดิ โอ้โหใช่เลย
นี่ดูดูป้า
สงสัย พี่ต้นเข้าห้องน้ำอยู่ ยาสีฟันอยู่ในห้องน้ำ
ดูกวักมือเรียกกล้องเหรอตา
ยี
เอาตากวักมือเรียกกล้องไง
เจ๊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 
ไอ้ฟินยืนนี่ฟินน่ารัก ไหนยืนยืนยืนเชอดิ นี่ไง
เออ
โตเลย
เอ้ยรถมานนท์
ทำไมอ่ะรถมาให้หน่อย
เดี๋ยวหลานจะวิ่งออกมาดิ
ดูดูกวักมือเรียกเขา แกะๆเลย
นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะ
ยูฮู
งวดนี้เราครอบครัวเรามาเกือบทั้งหมดนะคะ ยังเหลือ พี่ชาย คนรองนะคะก็คือพี่หลอดนั่นเองเนื่องจากว่า อยู่ค่อนข้างไกลกันมากนะคะ พี่คนรองจะอยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะ ก็จะขาดเพียง พี่ชายคนที่สองและครอบครัวของเขาเท่านั้นนะคะ นี้บ้านพร้อมใจนะคะที่เราร่วมแรงร่วมใจกันมา ปลูกมาทำนะคะ ด้านหลังที่เห็นสีฟ้านั้นก็ยังเป็นห้องน้ำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆที่เรานำมา เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ เอ้ยป๊อปเปิดเต็นท์ดิ เต็นท์เขียวเต็นท์เขียว เราจะพาไปดูนะคะชายโฉดชั่วนะคะ
เฮ้ยมีใครอยู่ในห้องน้ำมั้ยอำพล
อาจอาจจะดูมองไม่รู้นะคะว่า ใครเป็นใครนะคะ เน็ตเน็ตมันจะตื่น เด่นมาก มองต้องพยายามมองกันให้ออกนะคะ ว่าเขาเป็นใครนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณป๊อปนะคะ ที่นำพาเรามา โอเค โอเค ดีมากที่รัก
เกรงว่าน้ำพลจะไม่ได้ปลุกแค่เน็ตกับไหนนะ
นี่ เรากำลังทำการปลุกสำหรับคนที่ยังนอนหลับไหล ไม่ทราบยังมีใครที่ยังไม่ตื่นบ้างไหมคะ
น่าจะมี
ช่วยนำพาเราไปหน่อยค่ะ
น่าจะมีคุณต้อมค่ะเชิญด้านนี้ค่ะ
ค่ะ ไม่แน่ว่าหมอกที่ลงจัดแบบนี้นะคะ จะเกิดจากมีตัวสลวยที่ยังไม่ตื่นอยู่หรือเปล่านะคะ เรากำลังจะนำพาคุณไปนะคะ โอ้ คุณอาจจะไม่รู้ว่า <laughs> ทำไมมาพามาดูกองผ้าห่ม คุณต้อม ดิฉันว่าหมอกลงจัดแบบนี้อาจจะมีตัวสลวยอยู่ในพื้นที่นะคะ ไม่ทราบว่าคุณต้อมมีอะไรจะชี้แจงไหมคะ อ๋อที่ เราต้องดูยมนะ เอาไอวิลเลอร์อยู่ไหน อยู่ในกรงเหรอ ต้องขอบคุณคุณป๊อปอีกครั้งนะคะ ที่รับนำพาเรามานะคะ บรรยากาศอื่นๆนะคะ นั้นเพื่อนบ้านฝั่งคลองนะคะ ไม่รู้ใครเป็นใครนะคะ อาจจะคิดว่ามีตัวอะไรคานเข้าไปแล้วก็กำลังจะคานออกมานะคะ จริงๆเลยไม่ใช่นะคะ เป็นบุคคลนำพาเรามาเมื่อสักครู่นะคะ คุณป๊อปนะคะ นี่คุณต้นนะคะ อุ่นไหมล่ะคุณ <laughs> ไหนคะ ป๊อปไอ้นนท์เล่นแล้ว <laughs> ทีละห้องน้ำว่างแล้วนะ
นอนกับไพ่แกขาไปเตะกันโดดหนีเลย
น้ำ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 
ไอ้บ้าเขาอีก
สวัสดีจ้า
เอาเรื่องจริง
เอาจริงๆ
เอา
มันหนีออกหลังบ้านปะ
เห็นมานี่โอ้โห เห็นนั่งอยู่พอเรามาถึงบ้านจะทะลุออกข้างบ้าน
ดีแม่เขาออกมาหวัดดียายรถจอดพึบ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 ไอ้ออนก็ดี
เหรอ
น้ำคลองได้แห้งเหือดไปแล้วนะคะ
เหมือนโจรที่ว่าเหมือนตำรวจจะไปจับโจรน่ะ
เหลือเพียงอ่างธรรมดาเท่านั้นนะคะ
วันนั้นหนีไม่ออกไปที่แรก
นี่ผิงไฟเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นนะคะ ทั้งๆที่ใส่เสื้อ
แม่ฉันไปลุงเพชร
ค่อนข้างหนาอยู่แล้วนะคะ
หนีไม่ออกมารับนะ
แล้วทำไมของอ้อนนิ้วขาดอ่ะ